วันนี้มาทำอะไรนะ
อันนี้แวะมาเที่ยวค่ะ
แวะมาเที่ยวนะครับแวะมาเที่ยว
มาเจอโดยบังเอิญ ไม่ได้ตั้งใจซื้อ
มาถูกใจอะไรครับ
ถูกใจเพราะว่าเออดูรถมันยังใหม่ ปีมันยังใหม่มากแล้วก็ราคาค่อนข้างถูก
ครับ ครับสวัสดีครับผมซันครับวันนี้อยู่ที่พัทยามาต้อนรับคุณสุภาพรกับมิสเตอร์คอลิน
สวัสดีค่ะ
Today they come to buy the เอ็ม จี แซด เอส นะครับคุณสุภาพรครับวันนี้มาทำอะไรนะ
อันนี้แวะมาเที่ยวค่ะ
แวะมาเที่ยวนะครับแวะมาเที่ยว
มาเจอโดยบังเอิญ ไม่ได้ตั้งใจซื้อ
มาถูกใจอะไรครับ
ถูกใจเพราะว่าเออดูรถมันยังใหม่ ปีมันยังใหม่มากแล้วก็ราคาค่อนข้างถูก
ครับ ครับ
แต่ยังไม่เคยใช้ เอ็ม จี เลย
ยังไม่เคยนะเดี๋ยวจะถูกติดใจนะครับ
ค่ะ
เพราะถูกไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ
อือฮึ
You know คุณคอลินส์ I you welcome I nice to meet you we are happy to meet you yes
And you? Yeah, yeah.
What are you feeling today
Tired because
Tired.
ใช่
Because I dash and rush everywhere.
กลับไปกลับมา
But no, no, I okay. I, I happy now. Happy have car.
<laughs>
He happy.
Okay.
So thank you very much นะครับ
And you?
ขอบคุณคุณคอลินและคุณสุภาพรมากครับ
ขอบคุณค่ะ
วันนี้ที่มาซื้อรถที่ร้านซันออโต้นะครับเพราะเชื่อใจในคุณภาพของรถที่ซันออโต้ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ